คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์เชิงสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาพบกันเช่นเดิมครับกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่อง DTV วันนี้นะครับเรางวดนี้เราลงไม่กี่คลิปครับ เราจะลงแค่ 3 คลิปนะครับ เป็นคลิปสรุปเน้นๆนะ โดยคลิปนี้จะเป็นเราจะมาเฟ้นหาโค้งสุดท้ายวิ่งล่างครับ โค้งสุดท้ายวิ่งล่างของวันที่ 16 พฤษภาคมอีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ อาจารย์ใช้สูตรที่คัดเฟ้นมาเป็นสถิติ 5 งวดวิ่งล่างครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวลองคำนวณมือด้วยกัน ที่เห็นปากกาสีแดงนะครับ คือตัวเลขที่เราจะนำมาคำนวณย้อนหลังไป 5 งวดครับ เราใช้หลักหมื่นครับ 1 ขีดก็คือใช้แค่ครั้งเดียว หลักหมื่นบวกหลัก10ล่าง ไปบวกหลักร้อยกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 ครั้งที่2นี่ที่ขีดสีแดงนี่ก็คือ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วย เพราะฉะนั้นใช้ 4 หลักครับ มาบวกกันแล้วไปบวกกับ 7 คงที่โอเคนะครับ ลองดูงวดแรกเดี๋ยวอาจารย์ถอยหลังไป 5 งวดนะครับ ถอยหลังไป 5 งวดคำนวณมือกันหน่อยนะครับ สูตรจดได้เลยครับ หลักหมื่นเลข2ครับ บวกหลัก10ล่างเลข3เป็น 5 หลักร้อยกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ก็คือ 8 กับ 7 5 บวก 8 เป็น 13 บวก 7 เป็น 20 ครับ แล้วก็เดินหน้าไปอีก 7 คงที่ครับ เป็น 27 ได้เลข 7 ครับ เราเฟ้นหาวิ่งล่างครับ งวดต่อมาคือบรรทัดต่อมาครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างออก 73 ครับ จะเห็นว่าเลข 7 นะครับ เข้ามาในตำแหน่ง 10 ล่าง ถูกต้องครับงวดแรก ช้าๆต่อไปครับ ลองดูครับ เอาละครับ หลักหมื่นเลข 3 หลัก 10 ล่าง หลักร้อยกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 3 บวก 7 เป็น 10 บวก 8 เป็น 18 บวก 6 เป็น 24 เดินหน้าไป 7 ครับ เป็น 31 เอาเลข 1 ครับ 16 มีนาคมออก 19 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่ง 10 ล่างอีกแล้วครับ 10 ล่าง 2 งวด ต่อไปครับ9บวก1เป็น 10 บวก2 12 บวก 6 เป็น 18 เดินหน้า 7 เป็น 25 ใช้เลข 5 ครับ 1 เมษายนครับ 05 5 เข้าหน่วยล่าง ต่อไปครับ4 7บวก0บวก5เป็น 12 เดินหน้า 7 เป็น 19 บวก 7 เป็น 26 ใช้เลข 6 ครับ 16 เมษายนครับ วันสงกรานต์ออก 5 6 6 เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง 4 งวดผ่านไปครับ 1 7 1 5 6 แล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุด 0บวก5บวก2เป็น 7 เดินหน้า 4 เป็น 11 บวก 7 เป็น 18 ใช้เลข 8 ครับ 2 พฤษภาคมล่าสุดนะครับ 501272 เลขล่างออก 18 8 เข้าตำแหน่งหน่วยล่างครับ สถิติ 5 งวดครับ สูตรนี้วิ่งล่างโค้งสุดท้ายเรียบร้อยครับ ถูกต้อง เรามาลุ้นกันงวดที่ 6 จะทำสถิติได้หรือเปล่านะครับ 16 พฤษภาคม ผ่านไปแล้ว 5 งวด งวดที่ 6 งวด 16 พฤษภาคม หลักหมื่นเลข 0 ครับ 10 ล่างเลข 1 หลักร้อยกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 คือ 1 กับ 9 ผลรวมครับ 0 บวก 1 บวก 1 เป็น 2 บวก 9 เป็น 11 เดินหน้า 7 เป็น 18 รอผลครับ วิ่งล่างงวดนี้ครับ สูตรคำนวณได้เลข 8 ครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปทำสูตรวิ่งบน วันนี้ลง 2 คลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์เชิงสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย